การรักษาเป็นของคุณแล้วนะครับ เช่นเดียวกับความรอด ยังจำวันแรกที่รับความรอดได้ไหมครับ ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไร พระเจ้าหยิบยื่นให้ และเราก็รับด้วยความเชื่อที่หัวใจของเรา ผมอยากให้ทำแบบเดียวกันนะครับ ให้เชื่อด้วยหัวใจ ว่าเมื่อว่าอีกสักครู่หนึ่งเมื่อผมวางมือให้แล้ว ฤทธิ์อำนาจในการรักษาโรคที่เป็นอยู่จะเข้าไปแล้วรักษา พระเยซูเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางลูก โดยพระวิญญาณของพระองค์ เวลานี้ ลูกขอรับการรักษา ซึ่งเป็นอาหารของลูก ลูกรับอาหาร จากพระองค์ ลูกรับการรักษา ที่พระองค์จัดเตรียมไว้แล้ว อยู่ในความรอดอยู่แล้ว เป็นของลูกอยู่แล้ว และเมื่อลูกรับการวางมือ ฤทธิ์อำนาจในการรักษา จะเข้ามาในร่างกายของลูก รักษาลูก ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า การเจิมของพระองค์ จะเทลงมาบนลูก ลูกจะหายเป็นปกติ เพราะพระเยซูคริสต์ ได้แบกความเจ็บไข้ และหอบความเจ็บปวด ทั้งสิ้นไปจากลูกแล้ว ด้วยบาดแผลของพระองค์ ลูกได้รับการรักษา ให้หายแล้ว ในพระนามพระเยซูคริสต์
พระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
จงหายในนามพระเยซูคริสต์ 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 จงหายในพระนามพระเยซูคริสต์ จงหายในพระนามพระเยซูคริสต์ ให้อธิษฐานนะครับ ลูกได้รับแล้ว ลูกได้รับการเจิมของพระองค์แล้ว การเจิมได้เทลงมาบนลูกแล้ว ลูกหายแล้ว เดี๋ยวผมอธิษฐานให้กับคุณครับในนามพระเยซูคริสต์โรคทั้งหมดเราสั่งให้ออกไปจากร่างกายนี้นี่คือวิหารของพระเจ้า เราสั่งให้อาการปวดทั้งหมดจงออกไป อาการเจ็บทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้าจงออกไปให้หมดจากวิหารเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ ให้เราทำสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับให้เราก้มก้มแตะเลยครับ ก้มแตะ ให้เราชูมือของเราขึ้นนะครับ ให้เราเอี้ยวตัวนะครับ ให้กระโดดนะครับกระโดด ยกแขนขึ้นอีกทีนะครับยกแขน ยกแขนขึ้น ไหนมีใคร สามารถบอกได้ตอนนี้เลยว่าร่างกายดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นโอเคครับเดี๋ยวขอคำพยานสักนิดขอเชิญกลับไปนั่งที่นะครับ ขอคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ ขอขอท่านแรกเลยนะครับ ไม่ต้องอายนะฮะ เชิญครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่รักษา การเมื่อยล้าตามร่างกายปวดเมื่อยเหมือนหนักหนักในตัวนะคะ มันหายเอาไปปิดทิ้งเลยค่ะ ตัวเบามากเลยค่ะ มันหายหมดแล้วค่ะทุกอย่างเลย ขอบคุณพระเจ้าที่รักษาในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอท่านต่อไปเลยนะครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะมึนหัว จริงเมื่อเช้าตื่นมาตีห้านี่จะมาไม่ได้แล้ว รู้สึกมันมึนหัวพระเจ้าลูกอยากไปโบสถ์นะขอให้หายแล้วก็มันก็ยังมึนอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นจิตใจก็ดีขึ้นค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขออีกสักท่านนะครับมีไหมฮะ
อยากจะขอบคุณพระเจ้าครับ คือสายตาผมจะพร่ามัวครับ แต่ตอนนี้สว่างขึ้นครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ตอนที่ผ้าผ้ามัวนี้ขนาดไหนครับ
มันก็มองลางๆอะครับ
เห็นอะไรแบบลางๆใช่ไหมครับ
ครับลางๆครับครับ
ตอนนี้เห็นชัดไหมครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดผมชูนิ้วอย่างเงี้ยมองเห็นไหมฮะ
เห็นเห็นเห็นแต่มันมันมัน ผ้าๆครับ
นะครับ
ดูอ่านหนังสือนี้มันมันตัวติดกันเลยครับ
อ๋อครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ชัดไหมครับ
ชัดครับ
กี่นิ้วครับ
สองครับ
ตรงนี้แหละครับ
สี่ครับ
โอ้ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา มีสักท่านไหมครับ ไม่ต้องอายนะครับ มีไหม
ขอขอบคุณพระเจ้าที่ลูกหายจากการปวด มันปวดขามากเลยเวลานั้นเดินแล้วมัน พอเท้าแตะนี่มันจะเจ็บ ตอนนี้หายไปไม่ได้อะไร
ข้างไหนแตะพื้นแล้วเจ็บครับ
เนี่ย
ข้างนี้เหรอครับ
กระดูกกระดูก
พอเดินแล้วมันเจ็บใช่ไหมฮะ
พอกด
ไหนไหนลองทำอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่พอกดแล้วมันจะเดินไม่ได้เลยต้องหยุด
ครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้ทำแล้วไม่เจ็บแล้ว เดินได้ไหมครับ เดินได้นะฮะ
สบาย
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา มีอีกสักท่านไหมครับ
ครั้งแรกก็ตึงแล้วก็กระวนกระวาย ตั้งแต่อาจารย์เทศมาแบบมีความรู้สึกแบบดีมากวันนี้ประทับใจที่สุดเลย เพราะว่ามีปัญหากับลูกชายมากมาย แล้วตัวเองก็มาตึงแล้วก็จิตใจก็ไม่ไม่สงบเลย พออาจารย์บอกให้ก้มลงทีหนึ่งก็ก้มไม่ลง บอกอีกครั้งหนึ่งก็ก้มก็ติดพื้น ก็ขอบคุณพระเจ้า
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ความกระวนกระวายมันรัดตัวเราด้วยนะครับ
รักมากมายรัก
อธิษฐานอีกทีนะครับ
ขอลูก
โอเคพระบิดาเจ้าอธิษฐานนะครับพระบิดาเจ้า
เจ้า
ลูกขอละความกระวนกระวาย
ลูกขอลาความกังวลกระวาย
ทั้งหมด
ทั้งหมด
เรื่องลูก
เรื่องลูก
ให้กับพระองค์
ให้กับพระองค์
ลูกจะไม่กระวนกระวาย
ลูกจะไม่กังวลกระวาย
ขอบคุณพระองค์
ขอบคุณพระองค์
สำหรับสันติสุขของพระองค์
สำหรับสันติสุขของพระองค์
ลูกชายของลูก
ลูกชายของลูก
จะดีขึ้น
จะดีขึ้น
เพราะพระองค์รับไปดูแลแล้ว
เพราะพระองค์เราไปดูแลแล้ว
ในพระนามพระเยซูคริสต์
พระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
ฮาเลลูยาเราลองเต้นให้ดูหน่อยนะครับฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าครับก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาพบทุกท่านยังมีคำพยานอีกไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าไหมครับ
ไหมเออออกมาเล่าออกมาเล่าหน่อยนะครับ
เรานิดนึงฮะเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่เป็นไรครับคนคนคนกันเองครับ
อะไรครับ ยังมาบทครั้งแรกพระเจ้าสัมภาษณ์นิดนึง
คนกันเอง
ค่ะ เมื่อวานนี้ปวดหัวมากค่ะ ปวดหัวแบบลุกไม่ขึ้น พอดีเมื่อเมื่อกี้เนี้ยพระเจ้าอวยพรให้ค่ะ แบบเหมือนแบบมันร้อนร้อนออกตัวไปเลยอะค่ะ แล้วแบบรู้ความแบบมีความรู้สึกอะค่ะ ว่ามันมันหายไปเลยอะค่ะ
อยากเป็นคริสเตียนแล้วใช่ไหมครับเพิ่งมาบวชครั้งแรกเป็นเป็นได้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 รับพระเยซูแล้วหรือยังครับวันนี้ต้องการรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าไหมครับวันนี้ต้องการพระเจ้ามีจริงเห็นแล้วใช่ไหมครับต้องการที่จะรับพระองค์เข้ามาในชีวิตไหมครับโอเคเดี๋ยวอธิษฐานกับผมนะครับหลับตานะครับอธิษฐานพระบิดาในสวรรค์ ลูกขอรับความรอด
ลูกขอรับความรอด
ลูกเชื่อว่า
ลูกเชื่อว่า
พระเยซู
พระเยซู
เป็นทางเดียวเท่านั้น
เป็นทางเดียวเท่านั้น
พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า
พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า
มาสิ้นพระชนม์เพื่อลูก
มาสิ้นพระชนม์เพื่อลูก
และเป็นขึ้นจากความตาย
และเป็นขึ้นจากความตาย
ไถ่บาปทั้งสิ้น
ไถ่บาปทั้งสิ้น
ให้กับลูก
ให้กับลูก
พระเยซูเจ้า
พระเยซูเจ้า
ลูกขอรับพระองค์
ลูกขอรับพระองค์
เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า
เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า
เป็นเจ้านาย
เป็นเจ้านาย
ในชีวิตของลูก
ในชีวิตของลูก
นับจากนี้ไป
นับจากนี้ไป
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะไม่มีพระอื่น
ลูกจะไม่มีพระอื่น
ลูกขอถวายชีวิต
ลูกขอถวายชีวิต
ให้กับพระองค์
ให้กับพระองค์
ลูกรักพระองค์
ลูกรักพระองค์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน ใครเข้ามาในชีวิตแล้วครับตอนนี้
พระเจ้าค่ะ
พระเยซูอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในชีวิตค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ตื่นเต้นมากนะครับตื่นเต้นจริงๆ จะมีท่านอื่นไหมครับที่มีคำถามเชิญครับ
ก็รู้สึก เจ็บที่เส้นเอ็นนะคะที่ไหล่ข้างขวาเพราะว่าอาจจะเป็นแบบเรื้อรังมานานค่ะ ตอนรับการวางมือก็รู้สึกเวลาขยับอะค่ะมันจะมีเส้นเอ็น สะดุ้งที่ตรงไหปลาร้าตรงนี้ค่ะ กีก็ขยับแล้วก็ ดีขึ้นถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เราสั่งให้อาการติดขัดทั้งหมดจงหลุดไปเดี๋ยวนี้ ออกไปในพระนามของพระเยซูคริสต์ ให้ให้ยกมือยกแขนขึ้น ยกเรื่อยๆเลยครับยกเรื่อยๆ เก้าสิบแล้วนะครับโอเค เอาให้พี่พี่ เราสั่งให้ออกไปจงออกไปทั้งหมดจงหายจงเป็นปกติในพระนามพระเยซูคริสต์เอาเอาอีกทีครับ ครับ เคลียร์นะดีดีไหมฮะดีฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ยังมีอีกไหมฮะ เมื่อกี้เห็นว่ามีน้อง อ๋อเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นเบาหวาน ขาชา
ครับ
แขนอุ้ยแขนเทีย พอมาที่สามอยู่ตรงนี้ก็หายแล้วค่ะ
อืม
ยกยกแขนขึ้นบ้างไหมครับ โอเคมันจะดีขึ้นนะครับ โอเคผมวางมือให้ทีหนึ่ง ในพระนามพระเยซูคริสต์สิ่งที่ขัดอยู่จงหลุดออกไปแขนจงกลับเป็นปกติในพระนามพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขออีกข้างครับยกยกอีกข้างหนึ่ง พยายามยกข้างนี้ โอเคครับขอบให้อธิษฐานนะครับขอบคุณพระเจ้า ลูกเชื่อว่าลูกหายแล้ว
ลูกเชื่อว่าลูกหายแล้ว
เอเมน แล้วก่อนหน้านี้ ขาขาชา
ขาชา
ตอนนี้ไม่ชาแล้วใช่ไหมครับ
ขาชาหายแต่อันนี้
ครับ
กำลังจะหาย
ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนะครับและพยายามยกขึ้นแล้วบอก ด้วยบาดแผลของพระเยซูลูกหายแล้ว เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า เห็นว่ามีมีเด็กใช่ไหมครับที่ที่หายด้วย เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะแล้วตัวเองเป็นโรคหอบหืด ก็รู้สึกแบบ แน่นหน้าอกอะเพราะว่าเวลาหืดขึ้นอะ จะแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออก ก็นอนไอมาทุกคืนอะขอบคุณพระเจ้าบอกอาจารย์วางมือรักษาโรคไอรู้สึกแบบ หน้าอกเหมือน เหมือนเอาฟองน้ำไปถู แล้วมันรู้สึกแบบมันไม่แน่นหน้าอกแล้วอะ รู้สึกแบบ นี่คือมันทำอย่างนี้ไม่ได้ไงมันจะแน่นแน่นไปหมดเลยขอบคุณพระเจ้าอะ
ยังมีอีกไหมครับ เชิญครับ
ค่ะจะมาขอบคุณพระเจ้าค่ะคือปวดคอค่ะหมุนคอไม่ได้แล้วตอนพอวางมือก็เชื่อว่าเราต้องหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็หมุนคอได้แล้ว ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ตอนก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้ค่ะคือจะปวดแบบอืมทำยังไงดีหมุนคอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วขอบคุณพระเจ้านะครับ
ตอนนี้ก็คือหมุน ขอบคุณ
คล่องเลยนะครับ ฮาเลลูยา เอาละครับที่หายแล้วก็เพื่อนๆก็ออกมาเกือบหมดแล้วนะ ยังมีใครรวบรวมความกล้าออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะ ครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะพอดีข้อมือเคล็ดนะคะก็เมื่อกี้ได้รับการวางมือก็ มาลองหักดูก็ ไม่เจ็บแล้วค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สำหรับท่านที่ไม่ได้ออกมาเล่านะครับ หาก รู้สึกว่ามันมันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เชื่อต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่พระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อนเขาไม่ได้หายเดี๋ยวนั้นนะครับแต่เขาเดินไปเรื่อยๆแล้วเขาอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหายเป็นปกติ บางคนไปรู้ว่าตัวหายก็วันพรุ่งนี้นะครับ นั้นให้ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ เอเมนไหม